<coughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอรีวิว ฮอนด้ารีเบล 300 นะครับ หลังจากใช้งานได้ไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ พอดีมีเพื่อนๆบางคนสอบถามผมนะครับว่า เอ๊ะ ไอตัว Rebel 300 กับ 500 มันต่างกันไหม ต่างกันยังไงครับ วันนี้ผมจะมาขอ รีวิวตรงนี้นิดนึงนะครับ โดยทั่วไปนะครับ มิติรถ ไซส์รถ หรือว่า ทุกอย่างเลยนะครับ อะไรทุกอย่าง เป็น เหมือนกันครับตัว 500 กับ 300 เพียงแต่ว่า ตัว 500 ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ มันจะ เต็มออกมากว่าตรงนี้ นะครับ มันจะดูทำให้ ตัวรถดูบึกบึนขึ้น นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยครับ ครับ <coughs> ความสูงทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ <coughs> สำหรับท่านั่งในการขับขี่นะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด ขับระยะทางไกลๆนะครับ มันจะเมื่อยไหม มันเป็นยังไง ผมลองดูแล้วนะครับ ด้วยที่ว่ารถมันทรงเตี้ยนะครับ ระยะห่างระหว่างเบาะ กับที่พักเท้า เบาะกับที่พักเท้า มันไม่ห่างกันมากครับ ทำให้เวลาเรานั่งลง ช่วงเข่ามันจะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะเชิดขึ้นตามแนวถังประมาณนี้ครับ เชิดขึ้นนิดนึง คราวนี้ เข่าเรามันเชิดขึ้น ทำให้น้ำหนักนะครับ มันไปลงที่ก้นเยอะ ผลปรากฏว่า เมื่อยก้นนิดหนึ่งครับ ปวดก้นครับ ขี่นานๆแล้วปวดก้น คนซ้อนท้ายเหมือนกันครับ นี่ครับ ระยะห่างจากเบาะ กับที่พักเท้าตรงนี้ครับ ระยะห่างมัน ไม่ต่างกันมากครับ คนนั่งซ้อนท้ายก็ เข่าก็จะเชิดขึ้นนิดนึง นะครับ ลองถามคนซ้อนท้ายดูเขาบอกนั่งแล้วเป็นยังไง คนซ้อนท้ายบอกโอ้ มันก็ปวดก้นอยู่นะครับ นั่งนานๆครับ นะ อันนี้มันเป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับ เพื่อนๆสำหรับที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ถ้านั่งก็หลังตรง หลังตรงนะครับ จับแฮนด์บาร์ก็ไม่ปวดไหล่นะครับ แฮนด์บาร์ ขี่นานๆก็ไม่เมื่อยไหล่ สำหรับเรื่องความเร็วที่จะทำได้นะครับ ผมลองบิดประมาณ 120 โอ้โห ไม่ไหวครับ รถมันเป็นแบบ นี่ครับ เขาเรียกว่าเปลือยแฟริ่งล้วนๆเลยครับ ตรงนี้ก็ไม่มีชิว ตรงนี้ก็ไม่มีแฟริ่งเนี่ยครับ โอ้โห เวลาขับสักประมาณ 120 ลมปะทะเต็มๆเลยครับ โอ้มีอาการส่ายเหมือนกันครับ ถ้าเราไม่เก่ง สู้ลมมากๆนะครับ ขี่ไปขี่มาขาจากขาหนีบถัง กลายเป็นขากลางโดยไม่รู้ตัวเลยอะครับ ทำไมวะกูขี่ไปขี่มา ขากูกลางออกกลางออก เพราะว่ามันโดนลมปะทะนะครับ อ้าออก ยิ่งใส่กางเกงแบบไม่กระชับนะครับ ลม ผ้าเราจะดึงออกเลยครับ เสื้อกางเกงเรานะครับ ต้านลมแล้วมันจะกางออกโดยอัตโนมัติ นะครับ โดยทั่วไปคร่าวๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับ นอกจากนั้น อัตราเร่งก็ใช้ได้ครับ บิดมาก็ติดมือ พอสมควร นะครับ หน้าหนักนิดนึงเพราะยางมันใหญ่อะครับ เวลาเลี้ยว แต่ก็ทำให้หนึบขึ้นครับ เวลาขี่ก็มั่นใจ นะครับ รีเบล 300 โดยคร่าวๆก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆสนใจ ก็ไปลองคร่อมดูที่ศูนย์ได้นะครับ ครับ ถือว่าสวย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ